อัยการขู่เอาผิดละคร”ให้รักพิพากษา เป็นอีกหนึ่งละครที่มีเรตติ้งสูงและมีผู้ติดตามชื่นชมเป็นจำนวนมาก อย่างละครเรื่อง”ให้รักพิพากษา โดยมีสาวสวยอย่างเบลล่าราณี นางเอกกับพระเอกหนุ่มหล่อสไตล์โอปป้ากองทัพพีคเป็นพระเอกในละคร ส่วนในละคร”ให้รักพิพากษา จะเป็นละครแนวโรแมนติก หวานสดใส แต่ด้วยบทบาทของเบลล่าทำหน้าที่เป็นทนายความ แต่ดูเหมือนจะกลายเป็นดราม่า เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม นายพัชระยุติธรรมดำรง หนึ่งในประธานกรรมการอัยการ ได้กล่าวไว้ว่า หลังจากที่ได้มีฉากในละคร ได้มีการนำเสนอถึงภาพลักษณ์ของอัยการ และการทำงานที่ส่อบิดเบือนความเป็นจริง ที่อาจทำให้เสียหายต่อภาพลักษณ์ของอัยการ ส่วนทางด้านของนายอดิศร รองอธิการบดีอัยการ สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ ได้เรียกร้องไปยังผู้จัดว่า เรียนผู้จัดละครเรื่อง”ให้รักพิพากษา และผู้บริหารช่องสาม ด้วยบทละครผู้เล่นพนักงานอัยการ มีการส่อถึงการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานอัยการที่ไม่ชอบ ขัดต่อความเป็นจริง และไม่ตรงต่อหลักการดำเนินคดีของพนักงานอัยการ ที่ต้องมุ่งหาความจริงให้ปรากฏในชั้นศาลเพื่อความยุติธรรม พนักงานอัยการไม่ใช่คู่แพ้ชนะกับผู้ต้องหาและจำเลย และการเข้าสู่ตำแหน่งพนักงานอัยการต้องมีการสอบเข้า โดยมีคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับการสอบเข้าเป็นผู้พิพากษา อันเป็นบทบัญญัติตามบทกฎหมาย บทละครดังกล่าวทำให้ประชาชนเข้าใจผิดในวิชาชีพพนักงานอัยการ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อพนักงานอัยการและองค์กรอัยการ และให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม เป็นการไม่สร้างสรรค์และเกิดประโยชน์ต่อสังคม